โอ๊ย
ทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะเพคะ
พี่ทำอะไร ฮะแล้วอยู่ดีๆมาโวยวายอะไรเนี่ยเป็นอะไร
จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงอีนักผู้หญิงคนนี้มันเป็นใคร ฮะ มันเป็นใครเอาอีนั่นมาไว้ที่นี่ แล้วจะเอาอีนี่ไปไว้ที่ไหน
ก็ไว้ที่เก่าเลยจ้ะ
ใครกันไหมคะ
ฉันไม่รู้จักพี่ไม่รู้จัก
พูดจริงหรือเปล่า
ไม่จริงจ้ะ
เจ้าเป็นใคร
หัวใจ ละทดกดเจ็บมันปวดเจ็บเสียจริง เหมือนถูกตอกนักนิ่ง เหมือนมวย ทำไม ทำไมถูกต้องไหมล่ะ
กลับไปเลยกลับ
ถูกต้องไหมล่ะ
กลับ
โอ้โหชา
นี่ เป็นใครกันแน่ไหมคะ
กลับไปสิชมพู
หัวใจ ละทดกดเก็บ
ใครบอกให้มาเนี่ย
มันปวดเจ็บเสียจริงเหมือนถูกสาปนักนิ่งเหมือนเหมือนมวยถูกเชงมาตั้งนาน แม้มานั่งพนอพเนา
อะไรของเธอ
อยู่กับอีข้าวลูกนา
มากเกินไปแล้วนะ
ทำไมพี่ไม่มาหา ไม่เคย ได้โดน ยอดไทยควายเล็ก
โอ้ว่าเป็นควายเลย
ไม่เลือกหน้าเล็กหน้าน้อย เห็นหน้าใครใดพอกระไทยจะปล่อยลูกไปน้องคอยส่วนแบ่ง
นาเหม็นๆนะ
พูดอะไรเนี่ย
ใช่สิ คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด ทำไม
ใช่จ้ะ
อย่าอย่ามีความผิด
กลับไป พี่บอกให้กลับไป
นี่เธอเป็นใคร
เห็นหน้าใครใดพอกระไทยจะปล่อยรูปไหมน้องคอยส่วนแบ่ง
ส่วนแบ่งอะไรเนี่ย
ไปแอบ ไทย
บอกให้กลับไปที่สมบูรณ์
ชายเดียวไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง
นี่มันจะมากเกินไปแล้ว
ทำไม
เราไม่เคยรู้จักกันจะมาด่ากันทำไม
อย่ายุ่ง จะต้องยงเอาดอกดอก
ขอยอดบุรุษสุดที่รัก
ว่าไงจ๊ะ อะไรเนี่ย
ไม่ ไม่จริง
ไปไป
เปรียบพี่เป็นนัก
ทำไม
ไถนา
มีตรงไหนแฉะๆ
อย่ามายุ่ง
ทำไมไม่หวน
บ้างไหม
กลับไปหา ถึงปล่อยให้นาเขาแห้ง
รู้ได้ไง
ขนาดพายุเข้ายังแห้งเลย
ที่ปล่อยให้นาเขาแห้ง
เดี๋ยวจะโดนเชียว
หรือว่าพี่แกล้งไม่ไปหา จึงปล่อยให้แห้งขึ้นรา จนกลายเป็นนาเนื้อ เป็นอะไรนักหนา
ทำไม
จะบอกอะไรให้อยากรู้ใช่ไหม
อ๋ออยากรู้สิ
ฟัง
สำหรับพ่อควายอยุธยา
ว่าไงจ๊ะ
เขาชอบที่นาพื้นใหญ่ พอไทยสนุก
นี่
ทำไม
พูดมาได้ไม่อายปาก ชอบตาผืนใหญ่อะไรอะโถจะอวดว่าตัวเองในสรรพคุณแบบใหญ่เวอร์อลังการอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห
นี่ฉันว่าฉันใหญ่กว่าเธอนะ
นี่คราวนี้ฉันต้องพูดนะทำไม คุณภาพเนี่ยครับกล่องนะ
โอ้โห
กล่อง
กล่องอะไร
กล่อง
กล่องแค่นี้เอง
ไม่ขีดเนี่ย
โอ้ยดูสิ
นี่เธอพูดอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
สำหรับพ่อควายอยุธยาเขาชอบที่นาพื้นใหญ่
แล้วก็รู้นะ
เนี่ยพี่สมบูรณ์
พอไทยสนุกไทยถูกใจ
พี่บอกให้กลับไป
เมื่อคืนยังไทยเกือบแจ้ง
ปากดี
เลยปล่อยให้ไทยตั้งหลายรอบสอนรามเขาชอบ
เอา
ออกแรง
อย่าดึงเดี๋ยวค่ะ
อย่ามายุ่งนะ เจ้าพี่เคลียร์ให้รู้เรื่อง
อย่าให้
โอ้พี่ไม่รู้จักจ้ะจันจิรา
ขาด อีนางผู้หญิงคนนี้มันเป็นใคร
น้องจงหยุดพูดเล่น เมื่อเห็น พี่เป็น ควายเหล็ก
อุ้ยชาเลยนักหนาเนี่ย
แม่นาใหญ่
ร้อนเนี่ยร้อน
นาเล็ก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ฟัง นาเล็ก
ไม่ไหวไม่ไหวประดาลงมาเล็ก
มาพูดเด็กรุนแรง
พูดใหม่
แม่นาเล็กนาใหญ่
เดี๋ยว
อะไร
อย่างนี้คุยกันได้
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไร
ก็ตามนั้นเลยที่ได้ยิน
อะไรมาลาอะไรมาลาเล็ก ก็บอกแล้วไงว่าคุณภาพครับกล่องก็รู้ไว้ด้วยว่ามันใหญ่แค่ไหน
อ่าอ่าเดี๋ยวร้องใหม่นะ
นี่ต้องใหญ่อีนู่นแล้วต้องเล็ก
ต้องให้ดีนะ
แม่นาเล็กนาใหญ่ พี่จะขอให้สัญญา จะไทยเร็วหรือไทยช้า
อีนี่มันเล่นของเปล่าวะ
ก็อย่าเพิ่งว่า
หลงไปจัง
เป็นแข่ง หากนาใคร ใหญ่แปลกสอนรามไทย แรกทุกแปลง
โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรนะคะ
แค่นี้ทำไมต้องสะกิดคนฉันด้วย
เอาอีกรอบไหม เอาอีกทีไหม
เจ้าพี่ หม่อมฉันทนไม่ไหวแล้ว ทำไมทำกับหม่อมฉันแบบนี้
พี่ทำอะไร
เหยียดหยามหมิ่นเกียรติหม่อมฉันมาก พาอีนางผู้หญิงคนนี้มันเยาะเย้ยหม่อมฉันรู้กันทั้งรู้ว่าหม่อมฉันเป็นพระคุมัน หม่อมฉันทนไม่ไหวแล้ว หม่อมฉันจะนำความเรื่องนี้ ไปทูลพระเจ้าอา และเสด็จพี่กับหม่อมฉัน ก็จะได้เห็นดีกัน ว่าไหม
ใจนะจริงๆไปดีกว่า
เป็นอะไรกับมัน ไม่มีอะไรแน่นะเพคะ
ไม่มีอะไรหรอกไปเข้าบ้านเสด็จพ่อไป